区内三个公共地带，播放和交通以及可以海陆和长江，两岸烟花江注意图书写。以下广播安全生产信息，港口可止步及限制区域，请在船时保管好自己的随身物品，并注意自身乘船安全。请不要随意挪动游船上的桌椅，以免阻塞消防通道。请在外船
ก็ดีดีดี
时注意脚下安全，
เห็นไหมวิวเป็นไง สวยงาม
不要
วิวสวยครับ
上大门，
ดีใช้ได้
游客
ระดับ
坚持安全，不要
A บวก ครับเดี๋ยว
船上奔跑。
เดี๋ยวมีไฮไลท์ตรงไหน เดี๋ยวพาชมอีกทีนะครับ
游轮区区位三种不同的黄帝一起组织部落里的人们扎根定居，共创华夏古文明。每年农历八月十五日是彝族生日，彝族庙会举行隆重的先农节。各位朋友，游船现在位于葛洲坝拦河大坝的上游，是观赏大坝全景环境展示的。大家可以清楚地看到西坝和葛洲坝岛把长江分割成了三股，从南到北依次为大江、二江和三江。刚刚游船经过的是三江航道，我们参观了三号船闸、二号船闸和六号冲沙闸。现在我们看到中的为二江，由一座二十七号泄洪闸、一座冲沙闸和二江电站组成。最右边的为大江，有九孔冲沙闸、一号船闸和大江发电厂。大江之上有一座雷达建筑，这就是一号船闸和二号船闸大江相同，二江相通，地宽三十四米，看到是大江和长江电厂。根据国务院铁道沙点主要发展到上海、湖南、河南、武汉。亲爱的游客朋友们，游船日前即将到达南京。南极关是长江三峡东端的也是长江三峡分水岭，重庆大区。收的天然岛屿，自三年多样性收养到三万，史称上收蜀道三千之雄，下
จัดเรา อาจจะมีวิวข้างนอก
荆襄一方之雄。进入南清宫，映入眼帘的便是秀丽的西陵峡，作为原汁原味的峡谷风光。旧时西陵峡为三峡最险峡，航道曲折，礁石林立，浪涛汹涌，两岸怪石横陈，滩多流急。经过多年的船江河道整治，随着土洲坝水的枢纽建成复工，如今水势趋于平缓，然奇异景观如旧，西陵峡风光无限。
โอเคครับเดี๋ยว เราลงไปชั้นหนึ่ง กลับไปที่ห้องไปที่ไปที่เก้าอี้เรา นะครับ เดี๋ยวโดนแย่งที่แต่บริเวณนี้ก็สวยครับใช้ได้สวยมาก อันนี้จะเป็น วิวบรรยากาศสองฝั่งแม่น้ำนะครับ สวย ต่อไปครับว่าที่ไหนมันจะมีไฮไลท์สวยๆงามๆเดี๋ยวมา บันทึกภาพให้ดู กันต่อไปนะครับ โอเคครับ
女儿有本为婚，孝弟瞪儿以包子为结婚时
นะครับ ผู้ชมนี่เป็นไฮไลท์อีกไฮไลท์หนึ่งนะครับ บริเวณ สองฝั่ง ของแม่น้ำแยงซีเกียง เรื่องสองฝั่งนี้จะเป็นภูเขาสูงนะมีธรรมชาติโรยล้อม แล้วก็มีต้นไม้สวยมากเห็นเป็นเรือสำเภาข้างหน้าไหมครับ
新娘一边分享
เรือสำเภา ไม่ครับของแท้เรือสำเภาจีน ที่เขาบอกว่าโล้สำเภาจากเมืองจีนมาเมืองไทยนี่แหละครับ เป็นแบบนี้เลยจริงๆ
歌词
ให้ดูนะเนี่ยเรือสำเภา
情喜同，唱父母一之分，姊妹之间的情谊。悲中有喜，
นี่จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับของลุ่มแม่น้ำแยงซีเกียง จะมีทั้งหมู่บ้านวัดวาอารามต่างๆ
新娘没坐在一起。
ถ้ามองไปด้านนู้นนะครับจะเป็น
这种形式。
แถวๆใช่ไหมเป็นตึกไม่ใช่เป็นตึกนะนั่นเป็นปูนที่เขาสร้างขึ้นเพื่อที่จะเป็นถนนตรงนั้นเป็นถนนนะครับแต่สร้าง อ่า ซีเมนต์คอนกรีตเสริมเหล็กเพื่อที่ป้องกันหินบนภูเขาจะตกลงมาบนถนนนะฮะทำให้เกิดอุบัติเหตุกับผู้ที่สัญจรไปมานะครับ ก็เลยทำเป็นถนนไว้ ซึ่งแบบนี้ก็มีที่ไต้หวันนะ ไต้หวันก็มีเยอะเลย แถวอุทยานทาโรโกะนะครับ ตรงนั้นก็มีเยอะ ทาโรโกะนี่จะเป็นพื้นที่ที่วิ่งล้อมรอบภูเขานะ แล้วก็เจาะภูเขาทะลุไปเลย เช่นเดียวกัน เมืองจีนก็มีแบบนี้เหมือนกันนะ เนี่ยนะอันนี้ก็เป็นบ้านนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นโรงแรมด้วยหรือเปล่า เพราะมีรถฝั่งตรงข้ามจะมีรถทัวร์จอดเยอะเลยนะฮะ น่าจะเป็นโรงแรม เป็นโรงแรมเก่า หรือเป็นโรงแรมที่ยังก่อสร้างเหมือนสไตล์จีนโบราณอยู่นะฮะ ถ้าเป็นเก๋งจีนข้างล่างนะ อันนั้นจะเป็นท่าเทียบเรือ เหมือนของจีนเลยนะครับนี่เราก็ล่องเรือประมาณชั่วโมงกว่าแล้วฮะ เดี๋ยวคงจะถึงที่หมาย
你是不是要
น่าจะก่อนเที่ยง
太远？
หรือประมาณเที่ยงกว่าๆ ก็ลงเรือก็ถึง
但是我不要往后的太阳了，
ได้เวลากินข้าวพอดี นะครับ
就是就是这种感觉，你再拍，可以换个角度，你看怎么样拍好看。
เนี่ยเราอยู่ข้างเรือนะ อยู่ชั้นล่าง ไม่ได้ขึ้นข้างบนละ ข้างบนร้อนมาก แต่ถ้าขึ้นไปก็สวยครับ บรรยากาศดี โล่งพยายามไม่เห็น พยายามให้เห็นธรรมชาติ ต้นไม้ภูเขา ซึ่งเป็นธรรมชาติจริงๆนะ แม้มีการก่อสร้างอะไรต่างๆ แต่ธรรมชาติก็ไม่ได้ถูกทำลายโดยฝีมือมนุษย์นะครับ ยังคงอนุรักษ์ต้นไม้ไว้อย่างดีเยี่ยม
要不你拿起来照什么样的？
ไว้เดี๋ยวเจอไฮไลท์ใหม่ๆสวยๆดีๆ
这个不需要那么低，这样显得我，嗯，
นะครับ เดี๋ยวไว้เจอไฮไลท์
这景大的话就不需要，
สวยๆงามๆ
只需要你你
เดี๋ยวจะมาบันทึก
把那个摄像头的距离拉近拉远。
ภาพและให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
没事，你可以走，
สวัสดีครับ สวยงามอ่ะ
可以把摄像头距离拉近拉远，你看。
ดูครับ สวยจริงๆ นี่เรือเร็วนะ วิ่งเร็วมากอะ แต่เราดูเหมือนมันวิ่งไม่เร็ว
可以，就是光线不太好。
นะ ถ้าเป็นอีกเมืองหนึ่งนะฮะ พระใหญ่เลอซานจะอยู่ริมน้ำกันอยู่ริมน้ำของแม่น้ำแยงซีเกียงนะพระใหญ่ เลอซานแต่เราไม่ได้ไป เดี๋ยวไว้มีโอกาสหน้าเราไป สักการะพระใหญ่เลอซานที่ริมน้ำแม่ริมแม่น้ำแยงซีเกียงแล้วเดี๋ยวเรา บันทึกภาพแล้วมาให้ท่านได้ชมกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่
当中有山。